ขอความเจริญพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ตั้งแต่วันที่1 ตุลาคม ของทุกปี ในระบบราชการก็จะมีการเกษียณอายุราชการ คนเก่าก็เกษียณไปคนใหม่ก็ขึ้นมาครอง หน้าที่อำนาจแทน ลองทบทวนดูท่าน ยามที่เราเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม ก็ยามที่เราไม่ได้เป็น ต้องคิดเยอะๆ อยากจะขอกล่าวเตือนใจท่านทั้งหลายในการที่จะ ออกไปและจะ มารับตำแหน่งหน้าที่และอำนาจต่อไปว่าให้จำไว้ ยามมียศ คนคดก็คราคร่ำ ยามตกต่ำคนคดก็หมดหาย ยามมีเงินขี้ขอโสโครพราย ยามหมดเงินขี้ขอหายไม่เห็นเงานี่คือสัจธรรมความจริง เราประจักษ์ตาทุกคนยามมียศคนเขาก็คราคร่ำ มายศเล็กยศใหญ่ก็แล้วแต่กระบวนการของมัน แล้วแต่ตำแหน่งของมัน พอตกต่ำแล้วท่านเกษียณก็คือตกต่ำนั่นเองท่าน ขี้คดก็หมดหายจากวันที่หนึ่งไปนะฮะ ท่านจะไม่เห็นหน้าคนพวกนั้นอีก และอย่าไปทวงบุญคุณกับเขาว่าฉันส่งเสริมเธอมานะเขาต้องการให้ท่านออก เพื่อเขาจะได้เป็น และจะหมดหายไป ต้องทำใจ ยามมีเงินขี้ขอสอพลอพรายยามเรามีเงินเนี่ยขี้ขอเยอะใช่ท่าน ลองรวยมาเนี่ยโอ้โหญาติเยอะมากถูกหวยเนี่ยญาติเยอะมาก คนนี้ก็ญาติคนนี้ก็ญาติคนนี้ก็ญาติ แต่ตอนไม่มีเงินไม่มีญาติดีเลยท่าน พอมีเงินแล้วโอ้โหญาติเยอะ สายตระกูลนั้นสายตระกูลนี้ สันดานขี้ขอบ้างก็เกิดขึ้น ยามหมดเงินขี้ขอหายไม่เห็นเงายามเราจนขี้ขอไม่มีท่าน ไม่เห็นเงามัน เพราะฉะนั้นในวัยเกษียณจะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นพระพระก็ตามที่ท่าน เจ้าคณะจังหวัดก็ตำบลอำเภอจังหวัดนะฮะ80 ปีก็จบแล้วท่านเจ้าคณะภาค ตำบลอำเภอจังหวัดเจ้าคณะภาค80 ปีก็หมดแล้วไม่พระยังเป็นอย่างนั้นล่ะคนมันจะเหลืออะไรล่ะท่าน เพราะฉะนั้นให้จำภาษิตอันนี้ไว้อาตมาแต่งตามความจริงของ สิ่งที่เกิดขึ้น และจะไม่ถลำ และขอท่านทั้งหลายอย่าได้ถลำไปหลงมัน และอย่าทะยานไปหามันอีก